ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่บ้านอยู่ค่ะ
เก่งค่ะ จังหวัดอะไรคะ
จังหวัด จันทบุรีค่ะ
เก่ง
โอ้เก่งมากลูก
จำได้
น้องแป้ง ร้องเพลงชาติให้คุณพ่อฟังหน่อย ว่าจะยืนตรง
อ้าวพี่เวยืนตรงค่ะ
แล้วน้องแป้งเป็นคนร้องเพลงชาตินะนับ1 2 3นะ
ไทยรวม ชาติไทย เป็นชาติ ไทยทั้งไทยทุกส่วน อยู่ลงลงคงไว้ได้ทั้งมวล ส่วนล้วนไม้ สัจจะมัง ที่ ไทยต้องรัก เดี๋ยวลกไม่ขาด เอกราชจะให้ไทยทั้งที ตลาเลือดทุกจากประดาเตีย ทั้งดังประเทศไทยได้มีใจเดียว
เก่งมาก
ให้พี่เวถามคำ